ต้องหาช่วยเจ้มานี่ไม้อะ เล่ได้ที่
หลังอยู่แล้วเว้ย
เอากันนะช่วยมาไปตานี้
หากว่าฉันได้พบเจอ คน
เนี่ย ที่ว่าไม่ได้ลงอยู่ที่พ่วงนึง
นะครับ เนื่องจากว่า
โอ้ย ฝั่งนี้ก็ใหญ่โอ้
ของท่านนะครับ
น้าหลิวเรียบร้อยแล้ว
จอดกีดขวางอยู่นะครับ และจะออกไม่ได้นะครับ กไก่ ขไข่ 5113 นะครับ สตูลนะครับ รบกวนไปที่รถของท่านก่อนนะครับ ขอบคุณมาก
ก็เดี๋ยวจังหมดด้วย มันจะรู้เหรอ อีกทีนั่นแหละ แต่มันส่งปลารวมมันได้ที่หนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ส่งเราที่ทราบ ลดเลย ปกติ 5,000 นู่นที่หนึ่ง <laughs> ลดเลย ปลารวม อะไรปลารวม ใช่ดีกว่าลูก เดี๋ยวห้างแข้งเอาไว้อยู่ในรถ
ด้านอยู่ตรงนี้
ต้องมาหลอกฉัน ฉันว่าเขาก็ เจ็บคงเจ็บไม่น้อยกว่าฉัน เพราะโดนหลอกใช้ดวงใจ โทษทางที่มันรักเธอ เขามีเขา ทั้งพ่อจริงๆเขามีกี่ทีฉันได้กับเขา โทษทางที่มันงงเงา มันออกข้างใน
ขอบคุณนะคะ
รวมถึงพี่น้องประชาชน
สวัสดีค่ะเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมบริจาคถุงพลาสติก
ชาวสตูลและจังหวัดใกล้